ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่องข้ามภพดินแดนนิยายเช่นเคยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับวันนี้ที่ผมลงคลิปให้ช้ากว่าทุกวันนะครับเพราะเนื่องจากผมขนของขึ้นมาที่หอมหาลัยเนาะ มันก็ ไม่มีเวลาว่างมานั่งอัดคลิปปกติผมจะอัดไว้ล่วงหน้า แล้วก็อีกอย่างครับขอขอบคุณโดเนทจากคุณพระณัฐพงศ์นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับค่าน้ำมะนาวนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะอัดเสียงให้เรื่อยๆนะครับแต่ เบื้องหลังหลังๆอาจจะ ไม่ค่อยได้อัดเพราะว่าเนื่องจากจะไปทำงานพาร์ทไทม์ อาจจะไม่มีเวลาว่างมาอัด อาจจะได้วันหรือ2วัน1คลิปหรืออาทิตย์หนึ่ง1คลิปผมก็ไม่รู้แต่จะพยายามทำให้ได้มากที่สุดก็เนื่องจากมัน อัดคลิปมันไม่ใช่รายได้หลักของผมเนาะมัน ก็คืออยากทำเป็นรายได้หลักแหละแต่มันเป็นไปไม่ได้ไงเพราะว่า คนผู้ติดตามอะไรชั่วโมงอะไรมันก็ยังไม่ถึงค่าเกณฑ์ที่ YouTube เขากำหนดไว้เนาะ มันก็ต้องทำทีละนิด ทีละนิดตามที่เราอันนี้ไป เพื่อให้เป็นการเสียเวลาไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังมหาปราชญ์ตอนที่ 29 กันเลยนะครับ มหาปราชญ์ตอนที่ 29 พลังอักขระขั้นสีเขียวแบบไม่สมบูรณ์ เป็นเวลา 5 ชั่วโมงผ่านไปในที่สุดชายชราก็เริ่มพูดขึ้นอีกครั้ง เมอร์ลินนั้นหงุดหงิดเป็นอย่างมากกับสถานการณ์นี้แต่เขาก็เริ่มที่จะพอเข้าใจกับสถานการณ์ของชายชรา ชายชราแม้จะทรงพลังแต่เขาก็ยังถูกคุมขังลักษณะของการพูดและการคงอยู่ของเขานั้นดังตัวตนอมตะ หากชายชราคนนี้อยู่มาเป็นเวลานานแน่นอนว่าพลังของเขาย่อมอ่อนแอลงการที่เขาพูดอย่างเฉื่อยชาและขาดหายนั้นเป็นไปได้ว่า นั่นอาจเกี่ยวข้องกับพลังเวทของเขาที่หลงเหลืออยู่ไม่มาก เมื่อคิดได้ดังนี้เมอร์ลินจึงใจเย็นมากขึ้นหากการเอ่ยคำพูดนั้นต้องใช้พลังงานการที่ชายชราหยุดพูดไประยะหนึ่ง นั่นอาจเป็นเพราะเขากำลังสะสมพลังงานก็เป็นได้ เมอร์ลินนั่งลงแล้วตั้งใจฟังสิ่งที่ชายชรากำลังจะเอ่ยไม่นานนักชายชราก็พูดขึ้น นั่นคือ กุญแจแห่งโซโลมอน ชายชราถอนหายใจออกมาอย่างแรงและเอ่ยตอบ เจ้าต้องนำมันมาให้ข้า แววตาของชายชรานั้นพลันแข็งกร้าว แม้ชายชราจะดูอ่อนแรง แต่น้ำเสียงของเขาก็ยังทรงพลังทันทีที่เมอร์ลินได้ยินคำว่าโซโลมอนนั่นก็ทำให้เขาเกิดความสนใจเพราะตัวตนของเขาในตอนนี้นั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับสมบัติของโซโลมอนเขานั้นสังเกตได้ว่าเมื่อชายชราพูดถึงโซโลมอนอารมณ์ของชายชรานั้นจะเกรี้ยวกราดขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล อาจเป็นไปได้ว่าผู้ที่คุมขังเขาอาจจะเป็นมหาจักรพรรดิโซโลมอนก็เป็นได้ กุญแจแห่งโซโลมอน ข้าจะหากุญแจนี้ได้จากที่ไหน เมอร์ลินมองไปยังชายชราและเอ่ยถาม กุญแจนี้ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับสมบัติของโซโลมอน นี่จึงทำให้เขาสนใจเป็นอย่างยิ่ง เขาจึงเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่กระตือรือร้น นั่นมันเรื่องของเจ้า ดวงตาของชายชราเบิกกว้างและแสดงท่าทีที่เกรี้ยวกราด ชายชรานั้นมีท่าทีที่หงุดหงิดอย่างไม่มีสาเหตุ เมอร์ลินไม่สามารถคาดการณ์อารมณ์ของเขาได้ ทันทีที่เขานั้นเอ่ยถ้อยคำตวาดออกมา ถ้อยคำเหล่านี้แฝงไปด้วยพลังอันลึกลับ เพียงชายชราเอ่ยคำพูดออกมาไม่กี่คำ ก็ทำให้เมอร์ลินนั้นปลิวและกระแทกกับม่านพลังในทันที หากเมอร์ลินไม่ได้เป็นผู้บรรลุขั้นก่อลำต้น เพียงการตวาดเมื่อครู่อาจทำให้เขาบาดเจ็บได้แล้ว เมอร์ลินพยายามเก็บความไม่พอใจของเขาเอาไว้ภายใน เขาพยายามที่จะปรับอารมณ์ให้เย็นลงและเอ่ยออกมา ท่านผู้เฒ่า กุญแจนี้ย่อมเป็นสิ่งที่ล้ำค่าและทรงพลัง หากท่านไม่รู้แล้ว คนอย่างข้าจะไปหามันมาได้อย่างไร ไม่ต้องพูดการเสาะหา เพียงพลังของข้าในตอนนี้ก็เป็นไปไม่ได้ ไม่สามารถแตะต้องมันได้ แม้ข้าจะเป็นผู้ใช้อักขระ แต่ก็เป็นผู้ใช้อักขระขั้นสีฟ้า แถมยังเป็นเพียงแค่ผู้ใช้เวทขั้นปลายผู้หนึ่ง เด็กน้อยหยุดพักหนึ่งและกล่าวต่อ ท่านนั้นเป็นตัวตนอมตะ อาจจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ก็ได้ แต่ข้าเป็นเพียงมนุษย์ที่มีพลังเล็กน้อยผู้หนึ่ง วันหนึ่งข้าจะต้องตาย ไม่แน่ว่าด้วยกำลังของข้า ต่อให้ใช้ทั้งชีวิตก็ไม่อาจจะหากุญแจมาให้ท่านได้ จบคำของเมอร์ลินชายชรานั้นก็แสดงสีหน้าน่าเกลียดออกมาแล้วพูดออกมาอย่างรุนแรง เจ้าเด็กสารเลว อย่าคิดที่จะเล่นลิ้นกับข้า ข้านั้นอยู่มานานหลายปี เพียงเจ้าอ้าปาก ข้าก็เห็นถึงความคิดของเจ้าแล้ว เจ้านั้นไม่ใช่เด็กน้อยตาใสที่อ่อนแอ เพียงดวงตาและหอกของเจ้าสารเลวนั่น ก็ทำให้เจ้ามีพลังมากแล้ว อย่าคิดที่จะล้อเล่นกับข้า เมอร์ลินนั้นถูกชายชราตวาดกลับอย่างรุนแรง แต่เขาก็ไม่ได้แสดงความหวาดกลัวออกมา เพราะในตอนนี้นั้น เขาเปรียบเสมือนความหวังของชายชรา ชายชรานั้นย่อมไม่ทำร้ายเขาอย่างแน่นอน เด็กน้อยแสร้งยิ้มออกมาและเอ่ย จริงอยู่ที่ข้านั้นมีดวงตาและหอกของโซโลมอน แต่น่าเสียดายด้วยความสามารถของข้าในตอนนี้ นั้นไม่สามารถใช้งานมันได้ เพราะข้าไม่รู้วิธีการที่จะใช้มัน ข้าทำได้เพียงทำการเปิดพลังงานจากดวงตาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น การที่ข้าเป็นผู้ใช้เวทอักขระได้นั้น มันก็เป็นเพียงประโยชน์เล็กน้อยจากดวงตานี้เท่านั้น เมอร์ลินตีหน้าเศร้าและเอ่ยออกมา ดูเอาเถอะพลังระดับผู้ใช้เวทขั้นปลายกับอักขระเวทขั้นสีฟ้า คุณสมบัติของข้าในตอนนี้ ท่านคิดว่าข้าสามารถหากุญแจแห่งโซโลมอนมาให้ท่านได้หรือไม่ เมอร์ลินแสดงละครสร้างความน่าสงสารต่อชายชรา ชายชราแม้จะมีท่าทีไม่พอใจ แต่เมื่อตรวจสอบคุณสมบัติของเด็กคนนี้แล้ว สิ่งที่เด็กคนนี้พูดออกมานั้นเป็นความจริงทุกคำ นี่เป็นความจริงที่เขาไม่อาจปฏิเสธได้ มันจึงน่าโมโห ทำไมผู้ที่ครอบครองสมบัติของเจ้าสารเลวนั่นถึงเป็นเจ้า ทำไมไม่ใช่คนที่มีคุณสมบัติที่ดีกว่านี้ ทำไมถึงเป็นหนอนแมลงที่ได้ครอบครองมัน ชายชราหลับตาลงด้วยความสมเพช ไม่นานนักเขาก็ลืมตาและเอ่ยออกมา ได้ได้ได้ หากเป็นเช่นนี้ก็ถือว่าข้าสงเคราะห์ให้เจ้า กล่าวจบชายชราก็เรียกหินตราเวทชั้นที่ 35 ที่เมอร์ลินได้มา บังคับมันให้ลอยมาหยุดอยู่เบื้องหน้าของเขา แม้ชายชราจะตรึงไว้ทั้งร่าง แต่เขาก็สามารถใช้พลังลึกลับนี้ได้ เขาสามารถใช้พลังของเขาได้อย่างใจคิดโดยไม่จำเป็นต้องขยับตัวเลยแม้แต่น้อย เบื้องหน้าของชายชราปรากฏหินรูปร่างประหลาดที่มีขนาดก้อนเท่าฝ่ามือ ลักษณะของมันคล้ายกับก้อนคริสตัล หินตราเวทก้อนนี้นั้นเปล่งแสงสีแดงปนฟ้าออกมาอ่อนๆ แสงสีแดงปนฟ้านี้คือการแสดงลักษณะพลังของผู้ครอบครองหินตราเวทนั่นก็คือเมอร์ลินนั่นเอง เมอร์ลินในตอนนี้นั้นอยู่ในขั้นผู้ใช้เวท ออร่าพลังเวทของเขาจึงเป็นสีแดง และสีของหินตราเวทนั้นจึงเป็นสีแดงเช่นกัน ทันใดนั้นเอง ชายชราก็บังคับหินตราเวทก้อนนั้นให้ลอยสู่หน้าผากของเขา หินตราเวทนั้นเจาะทะลุเข้าหน้าผากของชายชราราวกับว่าเป็นภาพลวงตา การเคลื่อนไหวของชายชรานั้นหยุดนิ่งไป กินเวลาไปเกือบ1 ชั่วโมงในที่สุด ชายชราก็เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง หินตราเวทที่อยู่ในหน้าผากของเขาค่อยๆทะลุออกมา ลักษณะของก้อนหินนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลง มันนั้นไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป หินตราเวทที่ลอยอยู่กลางอากาศในตอนนี้ มันยังคงเป็นสีแดงเช่นเดิม แต่ที่เปลี่ยนไปคือแสงสีฟ้าที่เคยปะปนอยู่ตอนนี้ มันได้กลายเป็นแสงสีเขียว แสงสีเขียวนั้นเคลื่อนไหวไปมาราวกับมีชีวิต เมื่อชายชราลืมตาขึ้น หินตราเวทนั้นก็ลอยเข้าสู่เจ้าของเดิมของมัน ใบหน้าของชายชรานั้นดูอ่อนแรงอย่างเห็นได้ชัด ดวงตาของเขานั้นกลับเต็มไปด้วยพลังอันลึกลับ เขาจ้องไปที่เมอร์ลินและเอ่ย เอาละ ในตอนนี้ข้านั้นได้เลื่อนขั้นการใช้อักขระเวทให้เจ้าแล้ว นับจากนี้ไปเจ้าจะเป็นผู้ใช้อักขระขั้นสีเขียว ชายชราหยุดครู่หนึ่งและเอ่ยต่อ แต่ทว่า ด้วยพลังของเจ้าในตอนนี้ ย่อมไม่สามารถเป็นผู้ใช้อักขระขั้นสีเขียวได้อย่างสมบูรณ์ มันจึงทำให้เจ้ากลายเป็นผู้ใช้อักขระขั้นสีเขียวกึ่งสมบูรณ์เพียงเท่านั้น สิ่งนี้หมายความว่า เจ้านั้นสามารถเป็นผู้ใช้อักขระขั้นสีเขียวได้เพียงช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น เมื่อใช้งานครั้งหนึ่งแล้ว เจ้าจะต้องรอเวลาที่จะใช้งานมันอีกครั้ง ตราบใดที่เจ้ายังไม่เข้าสู่ขอบเขตนักรบเวท เจ้าจะยังไม่สามารถเป็นผู้ใช้อักขระขั้นสีเขียวได้อย่างสมบูรณ์ นี่คือเงื่อนไขของมัน เมื่อเมอร์ลินได้ยินดังนั้น เขาก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก ราวกับส้มหล่นมาจากฟ้า ชายชรานั้นได้ให้สมบัติที่ดีแก่เขา การเป็นผู้ใช้อักขระขั้นสีเขียวได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ มันจะต้องทำให้ผู้คนทั้งแผ่นดินต้องอิจฉา เป็นไปได้ว่าชายชราไม่รู้ว่าโลกภายนอกนั้นมีผู้ใช้อักขระขั้นสีเขียวจำนวนน้อยเพียงใดถึงได้ใจกว้างเลื่อนขั้นให้เขาแบบนี้ เมอร์ลินนั้นแทบเก็บความดีใจไว้ไม่อยู่ การเป็นผู้ใช้อักขระขั้นสีเขียวทำให้ชีวิตของเขานั้นปลอดภัยมากขึ้น ถึงแม้นี่จะไม่ใช่ขั้นสีเขียวแบบสมบูรณ์ แต่มันก็เพียงพอที่เขายินดี <coughs> แต่มันก็เพียงพอที่เขาจะยินดีกับมัน เพียงแค่เขาบ่มเพาะพลังเวทให้ถึงขั้นขอบเขตนักรบเวท เมื่อตอนนั้นเขาก็สามารถกลายเป็นผู้ใช้อักขระขั้นสีเขียวแบบสมบูรณ์ได้แล้ว เมอร์ลินหยุดความยินดีของเขาเอาไว้ จากนั้นเขาก็กลับมาเข้าเรื่องที่ชายชราคนนี้จะไหว้วานต่อ ท่านผู้เฒ่า แล้วข้าจะรู้ได้ยังไงว่ากุญแจนั้นคือกุญแจที่ท่านตามหา ท่านสามารถบอกลักษณะหรือความพิเศษของมันได้หรือไม่ เมอร์ลินเอ่ยถาม ได้ยินคำถามของเมอร์ลิน ชายชราแสดงออกซึ่งความไม่พอใจก่อนจะเอ่ย เจ้าลืมแล้วหรือว่า เจ้าเป็นผู้ครอบครองสมบัติของโซโลมอน มันไม่ยากที่เจ้าจะตามหาสมบัติอีกชิ้นหนึ่งของมัน ทุกๆครั้งที่มีสมบัติชิ้นอื่นใกล้ พวกมันจะเรียกร้องหากัน และเจ้าจะสามารถสัมผัสถึงมันได้ เจ้าสามารถทดลองได้ในตอนที่เพ่งจิตของเจ้าไปที่สมบัติ แล้วตรวจสอบสัมผัสรอบกายเจ้า ลองทำมันในตอนนี้ แล้วดูว่ามันเป็นไปตามที่ข้าพูดหรือไม่ เมื่อได้รับคำแนะนำจากชายชรา เมอร์ลินจึงทำการทดลองทำตามในทันที เมอร์ลินเพ่งสมาธิไปที่จิตของเขา ครานั้นเองพลังเวทก็ถูกถ่ายเทไปที่ดวงตาข้างขวา ด้วยสมาธิที่ทรงพลังของเขา ไม่นานนัก เขาก็สามารถสัมผัสได้ถึงบางสิ่ง สัมผัสนี้เบาบางเป็นอย่างมาก เป็นไปได้ว่าคลื่นแรงกดดันพลังเวทที่หนาแน่นนั้นกำลังรบกวนอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังสัมผัสถึงมันได้ ใช่แล้ว ที่แห่งนี้นั้นมีสมบัติของโซโลมอนอีกชิ้นหนึ่ง จากทิศทางที่เขาสัมผัสได้นั้น เป็นไปได้ว่ามันอาจจะอยู่ชั้นบนสุดของหอคอยมหาเวท เจ้ารับรู้แล้วหรือว่าที่แห่งนี้มีสมบัติของโซโลมอนอีกชิ้นหนึ่งอยู่ ชายชรากล่าวออกมาอย่างไร้อารมณ์ เมอร์ลินขมวดคิ้วด้วยความสงสัยครู่หนึ่งแล้วเผยรอยยิ้มออกมา เมื่อท่านรู้ว่ามีสมบัติอีกชิ้นหนึ่งอยู่ชั้นบน ทำไมท่านไม่เปิดทางให้ข้าขึ้นไปเอามันออกมา สมบัติชิ้นนั้นอาจเป็นสิ่งที่ท่านต้องการก็ได้ เด็กน้อยไม่สามารถปิดบังสายตาแห่งความโลภของเขาได้มิด ชายชราส่งเสียงต่ำออกมาจากลำคอและพูดว่า ของชิ้นนั้นไม่ใช่กุญแจที่ข้าต้องการ มันไม่ใช่สิ่งที่สามารถปลดปล่อยข้าออกจากพันธนาการของเจ้าสารเลวนั้นได้ ชายชราจ้องมองเมอร์ลินด้วยแววตาที่แข็งกร้าว สารเลวน้อย แม้พลังของข้าในตอนนี้จะไม่มากนัก แต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้เจ้ากลายเป็นผุนผงได้อย่างง่ายดาย จำไว้ หากเจ้าบิดพลิ้ว ข้าจะใช้พลังอักขระของข้าทำลายเจ้าให้สิ้นซาก รีบออกไปแล้วนำกุญแจกลับมาให้ข้า อารมณ์ของชายชรานั้นไม่แน่นอน เขาสามารถเปลี่ยนมันขึ้นลงราวกับสายน้ำ เมอร์ลินนั้นไม่ถือสาเพราะเขานั้นได้รับประโยชน์ไม่น้อยจากชายชราผู้นี้ เขายิ้มและเอ่ยต่อ ข้ายังมีอีกหนึ่งคำถาม เมอร์ลินกล้าที่จะถามอีกหนึ่งคำถาม แม้ว่าชายชรานั้นจะอารมณ์ไม่ดี แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะฆ่าเมอร์ลิน เหตุผลนั้นไม่จำเป็นต้องกล่าวถึง เพราะหากไม่ใช่เขาแล้วจะมีผู้ใดอีกที่สามารถหาสิ่งที่ชายชราต้องการมาให้ได้ อะไรอีก ชายชรากล่าวด้วยน้ำเสียงที่ขุ่นเคือง เนื่องจากเมอร์ลินขัดคำสั่งเขา ชายชรานั้นจึงแสดงท่าทีที่เกรี้ยวกราดเสียงตวาดของเขานั้น สร้างคลื่นพลังที่สามารถสั่นสะเทือนได้ทั้งหอคอยมหาเวท แต่ทว่าเมอร์ลินกลับไม่มีความหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย เขาในตอนนี้นั้นเป็นความหวังเดียวของชายชรา แน่นอนว่าเขาย่อมไม่กล้าทำอันตรายเขา มันเป็นเพียงอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดของชายชรา เขานั้นสามารถยอมรับมันได้ เด็กน้อยยิ้มและเอ่ยออกมา ในเมื่อท่านและข้านั้นมีธุรกิจต่อกัน ชื่อของข้านั้นคือเมอร์ลิน ไม่ทราบว่าข้านั้นสามารถเรียกท่านได้ว่าอย่างไร ภายภาคหน้าหากพวกเราได้เจอกันอีกครั้ง ข้าจะได้เรียกท่านถูกต้อง ได้ยินดังนั้นชายชราก็กลับไปมีท่าทีที่เรียบเฉย อารมณ์ของเขานั้นเริ่มสงบลงอีกครั้ง หากเป็นยามปกติ นั้นไม่ยอมที่จะให้ผู้ใดต่อปากต่อคำ มีลมหายใจต่อหน้าข้าได้ ยิ่งเป็นเจ้าแล้วย่อมไม่ใช่ตัวตนที่ข้าจะใส่ใจ เพียงข้าพ่นลมหายใจออกมา ก็สามารถทำให้เจ้านั้นไร้ตัวตนได้แล้ว แต่เห็นแก่ที่เจ้าเป็นมีประโยชน์ต่อข้า ข้านั้นจะปราณีแก่เจ้าสักครั้ง สารเลวน้อย จำไว้ให้ดี ชื่อของข้านั้นคือจอมุนการ เพียงแค่เอ่ยนามนี้ออกมา ชื่อนี้ก็ทำให้อากาศรอบๆนั้นเกิดการบิดเบี้ยว กลิ่นอายแห่งความมืดนั้นแผ่กระจายออกไปทั่วบริเวณ ทั้งหอคอยมหาเวทนั้นเกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรงอย่างไม่มีเหตุผล เพียงแค่ชื่อของชายชราก็สามารถทำให้หอคอยมหาเวทสั่นสะเทือนได้แล้ว ไม่คาดว่าตัวตนในอดีตของเขานั้นจะยิ่งใหญ่เพียงใด การที่ชายชราเรียกมหาจักรพรรดิโซโลมอน ว่าคนสารเลวได้ คาดว่าในอดีตของเขานั้นคงมีความรุ่งโรจน์อยู่ไม่น้อย ถึงสามารถด่าว่าโซโลมอนโดยไม่มีความเกรงกลัวเลยแม้แต่น้อยแบบนี้ นับได้ว่าชายชราที่มีชื่อว่าจอมมุนการนี้เป็นตัวตนที่อันตรายผู้หนึ่ง หากข้าสามารถนำกุญแจโซโลมอนมาให้เขาได้ หลังจากนั้นข้าก็ยังปลอดภัยดีหรือไม่ ชายชรานี้จะไม่ทำการ เสร็จศึกฆ่าขุนพล เมอร์ลินนั้นครุ่นคิดอยู่ในใจ ภายในใจของเขานั้นเกิดความสั่นไหว เมื่อได้สัมผัสกับพลังของจอมมุนการ เขานั้นตกอยู่ในความคิดของตนเองครู่หนึ่ง ครานั้นเองเขาก็เลิกที่จะคิดฟุ้งซ่าน เรื่องในอนาคตค่อยว่ากันแล้วกัน เมอร์ลินคิดและแสดงท่าทีที่นิ่งเฉย ไปได้แล้ว สารเลวน้อย อย่าทำให้ข้าขุ่นเคืองไปมากกว่านี้ เสียงตวาดของจอมมุนการทำให้เมอร์ลินเลิกฟุ้งซ่านอย่างจริงจัง ข้าจะไปเดี๋ยว เมอร์ลินนั้นมีท่าทีที่อ่อนน้อมเป็นอย่างมาก เมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ เขานั้นตระหนักได้ถึงพลังที่แท้จริงของจอมมุนการเมื่อครู่ การขู่ฆ่าของชายชรานั้นไม่ได้เกินจริงเลยแม้แต่น้อย ชายชรานั้นมีความสามารถที่จะทำมัน จบคำของเมอร์ลิน จอมมุนการ ค่อยพับเปลือกตาลงชายชรานั้นกลับไปสงบนิ่งอีกครั้ง แต่เดี๋ยวก่อนเขายังลืมบางสิ่งที่สำคัญไป หยุดก่อน ท่านจอมมุนการ อย่าเพิ่งหลับไป แล้วข้าจะออกจากที่นี่ได้อย่างไร เมื่อท่านยังไม่คลายม่านพลังให้ข้า ท่านจอมมุนการ ท่านจอมมุนการ เจ้าแก่บ้าจอมมุนการ ไม่ทันเสียแล้ว จอมมุนการนั้นนิ่งสนิทไปเสียแล้ว ดูเหมือนว่าต่อให้เมอร์ลินจะด่าทออย่างไร ก็ไม่สามารถปลุกมันให้ตื่นขึ้นมาได้ นี่ข้าต้องรอให้เขาตื่นอีกแล้วหรือเนี่ย ใบหน้าของเมอร์ลินนั้นเหมือนกับกินยาขม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับมหาปราชญ์ตอนที่ 29 นะครับ ก็อาจจะมีสะดุดบ้างแต่อย่างน้อยก็ ไม่มีเสียงรบกวนมากมายเหมือนตอนที่เราอัดอยู่จันทบุรีเนาะตอนนี้ผมอยู่สุรินทร์ <laughs> อ่ะ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะครับ ก็ใครอยากสนับสนุนน้ำมะนาวให้ผมแก้คอแหบคอแห้งก็สามารถโดเนทได้ใต้คำอธิบายข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอจบการ บรรยายเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ